เบิ่งพ่อศักดิ์นะลูกนะ เบิ่งพ่อศักดิ์เป็นตัวอย่างเออพ่อศักดิ์เฒ่าแล้วคู่มือเนี่ยบ่อยากวุ่นวายกับไผ เข้าใจไหม ตอนที่พ่อศักดิ์มีทอง เมียมีทองเข้าใจไหม เบิ่งไปเรื่อยๆเออ เศร้าห้าปีที่พ่อศักดิ์บอกไว้ว่าเออ หาให้มันได้ผู้ลังคนว่าบ่เอา หาลังเทื่อมันพอ เอาซะ เราเบิ่งดีๆความทุกข์ยากลำบาก เข้าใจไหมล่ะ เข้าใจไหมนะ เห็นพ่อศักดิ์พิมพ์ลงไปว่า แต่งงานกันมาเก้าปีแล้วนะ เข้าใจไหมลูก ที่เกี่ย ให้พ่อศักดิ์เที่ยวเฮ็ดงาน จำไว้นะ โอ้ ข้อหักเลยเว้ย มื้อนั้นเตาข้อหักนี่ลูก <laughs> เตาอยู่บ้านกล้วยละ หินรุ่นเดียวกับพุ่นน่ะ มันเห็นละข่อยเห็นแล้วเงินแล้วว่า เฮ้ย เอาถ่ายไปก็ เรารู้จักกันรู้จักกันแล้วว่า <laughs> ได้บ่ได้แล้วประเมิน ผมบ่มีขาดตกบกพร่องลูก คนผู้นี้ เบิ่งประสบการณ์เรา อ่าคนที่มาจากเฮ็ดขีดมาให้ วงกลมไว้ขอรูปภาพประสบการณ์นั่นแหละ บ่มีขาดตกบกพร่องเข้าใจไหมฮะ เบิ่งของพ่อศักดิ์ไปนำกับอีกับอีเหรียญ อีเหรียญนี่เป็นลูกน้องอีฟุก อ่าอีเหรียญ อ่า ถ้าอยากเอากูไปฮอดน้ำสู้เอากูเอาเกี้ยวมาหับกูได้จะเฮ็ดคือบักเหรียญ เข้าใจไหมลูกนั่นแหละผู้หนึ่ง อีเหรียญนี่ ซักกูบ่เคยเว้าสู่ผู้ใดฟังเลยแล้วว่าอ่าอีเหรียญ อ่า เป็นลูกน้องอีฟุกมาก่อน เข้าใจไหมอ่า เข้าใจไหมอีฟุกเลยให้ทุนมา แล้วบักซักก็เลยว่าโอ้ยมุนอุ้ยปุยนำกันสู่แถว